สวัสดีครับ ผมอาจารย์พิเศษนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงงานวัดกระแสไฟนะครับ แล้วก็วัดแอมป์ด้วยนะ วัดโวลต์วัดแอมป์ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเซตได้ว่าจะอ่านทุกๆกี่วินะ ที่สำคัญคือมันส่งผ่าน bluetooth นะครับ ตัวนี้คือตัว bluetooth ที่ผมขายนะครับ ใครสนใจก็ซื้อผมได้ อันนี้ผมจะวัดเทียบกับมิเตอร์นะครับ มิเตอร์ตรงนี้ผมก็ปรับโหมดให้มันอ่านค่าเป็น เอ ซี นะครับ ตอนนี้จริงๆแล้วมิเตอร์ตัวนี้มันมันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วัดย่านต่ำๆเนี่ยนะครับ วัดไม่ค่อยดีนะครับ วัดย่านต่ำๆไม่ค่อยดีนะครับ วัดได้ก็คือถ้าเกิดว่านี่ขนาดไม่มีโหลดนะยังวัดได้ ศูนย์จุดสอง เลยนะครับ แต่ว่าย่านสูงๆเนี่ยโอเค ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เป็นต้นไปเนี่ยใช้ได้นะครับ ค่อนข้างจะตรง แต่ถ้าไม่มีโหลดเลยมันก็จะได้ ศูนย์จุดสอง นะครับ อันนี้ผมก็เสียบไฟนะครับ แล้วก็ใช้ PIC นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว sensor วัดกระแสนะครับ วัดกระแสของอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ในที่นี้ผมก็ต่อปลั๊กพ่วงมานะครับ เข้าไปที่ปลั๊กตัวนี้เพื่อจะไปต่อกับพัดลมนะครับ พัดลมก็มีสองสามตัวนะครับนะอันนี้เราจะทดสอบยังไงนะครับ ตัวนี้จะส่งผ่าน bluetooth ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลใจว่าคอมพิวเตอร์มันจะพังหากมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะทำการเปิดไฟที่มาต่อพ่วงนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกับกระแสที่มันอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟนะครับ ตรงนี้เอาเป็นพัดลมมันใหญ่ก่อนละกันนะครับ นี่คือพัดลมมันใหญ่นะครับห้องจะรกนิดนึงนะครับพอดีงานมันเยอะนะครับอ่า ตัวนี้ประมาณ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ ศูนย์จุดสี่สาม แต่เรายังไม่ได้ connect นะครับ เรายังไม่ connect เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มากดตรงนี้ครับ มาที่เมนู connect เลือก คอม สี่ นะครับ ซึ่งผมต่ออยู่กับ bluetooth อยู่นะครับ แล้วก็กด connect อ่านทุกๆห้าวิ เป็นสักหนึ่งวิแล้วกันนะครับกำลังดี กดโอเค กดโอเคเสร็จกด start โจ๊ะนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้ยังกระพริบอยู่แสดงว่า detect detect ไม่เจอนะครับ เอาใหม่ ไปที่ คอม สี่ แล้วกด connect